ครับ โอเค เลเซอร์ใช้ได้เนาะทาบแล้วโอเค เป้าล่างสุดนะครับ หนึ่งนัดนะฮะ สองนัด อ่า เมื่อกี้ชิ่งขึ้นไปนะครับ สามนัด สี่นัด อ่า ยิงอันนี้อีกนัดที่ห้า เห็นไหมฮะ เราไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมายิง เราจะยิงในระดับอกในระดับเอวก็ได้ ไม่จำเป็นต้องยกมาระดับสายตา และเวลาที่เราตรวจการตอนกลางคืน เมื่อเราเปิดไฟ เปิดไฟเนี้ยจะเห็นแสงไฟไหม นะครับ เมื่อเราเปิดไฟขึ้นมาเนี่ย เราเรายกไปที่เป้าหมาย เมื่อเขามองผ่านแสงมาเนี่ยทำให้รบกวนการมองเห็นของเขาที่มีต่อเรานะครับทำให้เขาสายตาเขาเกิดการพร่ามัว แต่ว่าเลเซอร์เขียวของเรายังเปิดอยู่ ดังนั้นเราเห็นเป้าชัด เราสามารถแยกแยะเป้าหมายได้ตอนกลางคืนว่าเป็นมิตรหรือศัตรูนะมีอาวุธอยู่ในมือหรือไม่ และ เราก็สามารถทำการยิง ไปในตำแหน่งที่สำคัญนะครับ เป็นอก เป็นหัว นะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเล็ง เมื่อกี้ผมผมยกเอาแค่เอาไปเอาเลเซอร์ ยิงนะครับ ผมไม่ได้มองเล็งด้วยผ่านศูนย์นะฮะ ก็ง่ายๆครับ จะทำให้ดูเปรียบเทียบสมมุติว่าผมจะยิงที่ศีรษะ นะฮะ ผมก็แค่ยกเป้าเอ่อยกเลเซอร์ไปที่เป้าอย่างนี้ แล้วก็ค่อยๆเหนียวดึงไกเข้าหาตัว เห็นไหมครับ ปืนปลอดภัยนะครับ นี่ข้อดีของการใช้เลเซอร์ครับ กล่องสมบัติของผมครับ Sig Sauer เอส พี สองศูนย์สอง ขนาด เก้า มม เป็นรุ่นเดียวกับที่ ประจำการในตำรวจฝรั่งเศส พร้อมด้วยอุปกรณ์ ประจำตัวของเขาก็คือไฟฉาย olight รุ่น baldr S เป็นไฟฉาย ที่มีความสว่างสูงถึง แปดร้อย ลูเมน ส่องได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร ที่สำคัญมีเลเซอร์ในตัว ซึ่งเป็นเลเซอร์เขียว นะครับ เลเซอร์เขียว วิธีการใช้งานไฟฉายตัวนี้ง่ายมากๆ เบื้องต้นจับปืนทุกครั้งต้องตรวจปืน ดึงสไลด์ สาม ครั้ง ครั้งสไลด์ส่องดูรังเพลิงไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ วิธีการใช้งานของเขาเนี่ย การเปลี่ยนโหมด เป็นเรื่องง่ายสำหรับไฟฉายตัวนี้ นั่นคือถ้าเราผลักสวิตช์มาฝั่งซ้ายสุดเป็นรูปรูปโคมไฟ นะครับ เมื่อเราเปิดสวิตช์นะครับ มันก็จะ ไฟฉายก็จะเปิดออกสว่างออกนะครับ การเปิดปิดไฟฉายมีด้วยกันทั้งสองตำแหน่งก็คือฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ ถ้าเรากดค้างไว้มันจะเป็นการเปิดชั่วคราว ถ้าเราปล่อยมันก็จะดับอย่างเงี้ยครับ กดค้างปล่อยดับ แต่ถ้าเรากดหนึ่งครั้ง ไฟฉายก็จะติดนะฮะ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นโหมดเลเซอร์ทำอย่างไรนะครับ วิธีการผมจะเปิดไฟฉายทิ้งไว้เลยละกันนะฮะ วิธีการเป็นโหมดเลเซอร์ง่ายมากแค่ผลักสวิตช์จากไฟฉายมาที่ฝั่งเลเซอร์ ก็จะเปลี่ยนเป็นเลเซอร์แล้ว แต่ถ้าต้องการเปิดไฟฉายและเลเซอร์พร้อมกันผลักมาตรงกลาง ประมาณนี้ครับไฟฉายและเลเซอร์ก็จะทำงานพร้อมกัน การที่ มีเลเซอร์นะฮะข้อดีคืออะไรมันช่วยเหนี่ยวนำสายตาในการเล็งยิงเวลากลางคืนหรือแสงน้อยโดยที่เราไม่ต้องไม่จำเป็นต้องยก ปืนขึ้นมาเล็งด้วยตาเล็งผ่านศูนย์นะฮะเราสามารถเมื่อเราตั้งเซตให้มันตรงกับกระสุนได้แล้วเราสามารถยกเลเซอร์นะครับยกปืนขึ้นมายิงระดับเอวระดับอกนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมาระดับสายตา สามารถยิงในระดับนี้ให้โดนเป้าหมายก็ได้ในระดับในในระดับนี้เขาเรียกว่ายิงฮิปนะครับให้โดนเป้าหมายก็ได้หรือยกขึ้นมาระดับหน้าอกอย่างนี้ให้โดนเป้าหมายก็ได้นะครับเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันที่สนาม โอเคครับ ตามมาเลยครับ โอเค เป้าที่เห็นนะครับก็คือเป้าเพจเหล็กห้าเป้านะฮะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าเป็นอย่างไรนะครับการยิงเดี๋ยวให้มาดูตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือเป้าที่ยิงแล้วนะครับ เป้าที่ยิงแล้วเก้ามมจุดสองสองนะมันจะอยู่กลุ่มประมาณนี้อันนี้จุดสองสองนะครับอันนี้เก้ามมแต่ว่ากลุ่มเก้ามมก็อยู่เนี่ยหนึ่งกลุ่มกับอีกหนึ่งนัดตรงนี้นะนอกนั้นเป็นจุดสองสอง เอาง่ายๆเดี๋ยวผมจะ ยิงให้ดูที่เพจเหล็กโดยที่ผมไม่จำเป็นต้องเล็ง เล็ง ไปที่เป้านะครับด้วยยกขึ้นมาเล็งในระดับสายตา นะครับแมกกาซีนบรรจุกระสุนได้แล้วเปิดเลเซอร์ยิงมานะครับยิงจาก เป้าล่างสุดนะครับ หนึ่งนัดนะ สองนัด เมื่อกี้ชิ่งขึ้นไปนะครับ สามนัด สี่นัด ยิงอันนี้อีกนัดที่ห้า เห็นไหมฮะ เราไม่จำเป็นต้องยกขึ้นมายิงเราจะยิงในระดับอกระดับเอวก็ได้ไม่จำเป็นต้องยกมาระดับสายตาและเวลาที่เราตรวจการตอนกลางคืน เมื่อเราเปิดไฟเปิดไฟเนี้ยจะเห็นแสงไฟไหม นะครับเมื่อเราเปิดไฟขึ้นมาเนี่ย เราเรายกไปที่เป้าหมายเมื่อเขามองผ่านแสงมาเนี่ยทำให้รบกวนการมองเห็นของเขาที่มีต่อเรานะครับทำให้เขาสายตาเขาเกิดการพร่ามัวแต่ว่าเลเซอร์เขียวของเรายังเปิดอยู่ดังนั้นเราเห็นเป้าชัดเราสามารถแยกแยะเป้าหมายได้ตอนกลางคืนว่าเป็นมิตรหรือศัตรูนะมีอาวุธอยู่ในมือหรือไม่และ เราก็สามารถทำการยิง ไปในตำแหน่งที่สำคัญนะครับเป็นอก เป็นหัว นะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเล็งเมื่อกี้ผมผมยกเอาแค่เอาไปเอาเลเซอร์ ยิงนะครับผมไม่ได้มองเล็งด้วยผ่านศูนย์นะฮะก็ง่ายๆครับ จะทำให้ดูเปรียบเทียบสมมุติว่าผมจะยิงที่ศีรษะ นะฮะ ผมก็แค่ยกเลเซอร์ไปที่เป้าอย่างนี้แล้วก็ค่อยๆเหนียวดึงไกเข้าหาตัว เห็นไหมครับ ปืนปลอดภัยนะครับ นี่ข้อดีของการใช้เลเซอร์ครับ อันนี้นะครับเลเซอร์ olight baldr S ตอนนี้มีจัดโปรโมชั่นอยู่ใครสนใจอย่างไร ตามเข้าไปชมคลิปนี้เลยครับ โอเคครับทุกคน หลังจากที่ผมได้ทำการรีวิวเบื้องต้นและทดสอบยิงให้ดูกันแล้วนะครับในสนามยิงปืน กรณีที่เราใช้ปืนเจ้า Sig Sauer เอส พี สองศูนย์สอง ตัวนี้นะครับ ติดตั้งกับไฟฉาย Olight รุ่น baldr X ตัวที่ท่านเห็นเนี้ย baldr S นะครับ ก็ ผลการทดสอบนะครับ และผลการสาธิตจะเห็นได้ว่ามันมีความสะดวกความสบายในการ แยกแยะเป้าหมาย และเล็งยิงเป้าหมาย เวลาที่มีแสงน้อยหรือไม่มีแสงเลยนะครับ มันจะทำให้เราได้เปรียบฝ่ายตรงข้ามมากขึ้น ถ้าเรามีอุปกรณ์ที่ ดีกว่านะฮะ อย่างไฟฉายตัวนี้ผมแนะนำเลยนะครับ เมื่อเราทำการทดสอบให้ดูแล้วนะครับ เราได้แนะนำวิธีการใช้งานไปเบื้องต้นแล้ว ทีนี้เราก็มาดู รายละเอียด ใน ทางเทคนิคของเขาบ้างว่าเขามีดีอย่างไรนะครับสำหรับเจ้าไฟฉายรุ่น baldr S ตัวนี้นะฮะ อย่างแรกเลยนะครับ อย่างที่หนึ่งอย่างที่เขียนไว้หน้ากล่องนะครับ เจ้าไฟฉายตัวนี้นะ จะมีความสว่างสูงสุดถึง แปดร้อย ลูเมนนะฮะส่องได้ไกลถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เมตร แล้วก็ ที่มีอยู่ใน spec sheet นะครับ รายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมก็คือ จะทนต่อการตกกระแทกได้ถึง หนึ่ง เมตรนะครับ กันน้ำได้ถึงระดับ ไอ พี เอ็กซ์ โฟร์ นะฮะ แบตเตอรี่เขามีความจุที่ สามร้อยแปดสิบ มิลลิแอมป์ครับ ทำให้สามารถเปิดไฟฉายนะครับ ต่อได้ต่อเนื่องยาวนานถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ นาทีเลยทีเดียวนะครับผม ก็ถือว่านานมากๆเลย น้ำหนักของไฟฉายตัวนี้ก็คือ เก้าสิบห้ากรัมนะครับ รวมแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวไฟฉายเนาะ อ่ะ มีการรับประกันด้วยนะครับ ก็คือ สอง ปีนะฮะ กรณีที่ใช้ใช้ไปเนี่ย แล้วมันมีปัญหาหรือมีความเสียหายอะไรที่เกิดขึ้นกับตัว เอ่อ product หรือตัวผลิตภัณฑ์เขาเนี่ย เราสามารถทำการส่งเคลมได้ผ่านตัวแทนของ Olight เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกล่องนะครับ ว่าเขาแถมอะไรมาบ้างนะ อืม ก็ มันของใหม่ครับ กล่องมันก็จะแน่นๆหน่อยนะ โอเคครับ เปิดกล่องออกมานะครับ เปิดกล่องออกมาปกติไฟฉายจะวางไว้ตรงนี้นะฮะ อันนี้ผมได้เอามาติดปืนแล้ว เปิดกล่องออกมาเราจะเห็นข้อความนะครับของ Olight นะฮะ ที่ ขอบคุณที่เราใช้ผลิตภัณฑ์ของเขาเนาะ เป็นคำขอบคุณนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขาจะมีแถมมาในกล่องนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ สายชาร์จครับ สายชาร์จของเขาเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กนะฮะ ทำให้เรามีความสะดวกสบายในการนำมาชาร์จกับไฟฉายนะครับ โดยการแปะปุ๊บมันก็จะดูดอย่างเงี้ยฮะ แปะมันก็จะดูดปุ๊บ แล้วเราก็จะเอาตัวนี้ไปเสียบกับอะแดปเตอร์โทรศัพท์ ชาร์จได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอดไฟฉายออกจากปืน หรือ ถ้าท่านต้อง เอ่อใช้งานปืนต่อเนื่องแล้วตอนนั้นเป็นเวลากลางวันนะครับ ท่านก็สามารถถอดไฟฉายจากปืนแล้ววางชาร์จไว้ แล้วก็นำปืนติดตัวไปทำงาน หรือนำติดตัวไปไหนต่อไหนได้ตามที่ท่านต้องการนะครับ อันนี้คือข้อดีของเขาครับ เราทำให้เรามีทางเลือกในการใช้งานมากขึ้นนะฮะ อ่า มีความอิสระในการเลือกใช้งานว่าเราจะใช้งานอุปกรณ์ต่างๆเหล่านี้กันอย่างไรนะ อ่าหลังจากเจ้าสายชาร์จนะครับ ก็จะมีตัวนี้ครับคู่มือให้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับความใส่ใจของ Olight เนี่ย คู่มือนะครับ ปกติการที่เราซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆนะครับ ทั่วๆไปเนี่ย คู่มืออย่างที่เห็นมันจะมีทุกภาษาเลยนะครับ ยกเว้นภาษาไทย แต่ Olight นะครับเขาจริงใจต่อการ ทำตลาดในประเทศไทยเขาจึงมีภาษาไทยให้เราด้วยนะครับ วิธีใช้งานอะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนี่ภาษาไทยให้ด้วย ดังนั้นไม่ยากที่จะเข้าใจนะครับ แล้วก็ ง่ายๆเลยถ้าเราจะศึกษานะครับ นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีน็อตอะไหล่ครับ อ่า น็อตอะไหล่นะฮะ น็อตอะไหล่ประมาณนี้ ถึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ชิ้นนะครับ หก ชิ้น มีประแจตัว L แล้วก็มีตัวนี้ครับ ตัวล็อกราง ตัวนี้นะครับ แถมให้ด้วยตัวนี้ เขียนไว้ว่า จี แอล นะครับ ก็น่า ย่อมาจาก Glock นะครับ เพราะว่า Glock นี่ภาษาอังกฤษเขียนว่า G L O C K นะครับ Glock อันนี้สำหรับรางสำหรับติดปืน Glock นะครับ ทีแรกรางตัวนี้จะติดมากับ body ไฟฉายเลยนะฮะตอนได้มาทีแรกเนี่ย ผมเนื่องจากผม ไม่ได้ใช้ Glock นะครับ ปัจจุบันเนี่ยผมใช้กับเจ้าตัวซิกนี้เป็นหลัก ผมจึงเปลี่ยนจากราง Glock นะครับ มาเป็นรางตัวนี้ครับ อ่า นี่ฮะ ที่มันมีข้อความว่า หนึ่งเก้าหนึ่งสาม นะครับ ใช้กับรางตัวนี้ครับ ใช้กับราง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งสาม หรือ Picatinny เรานะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ที่ผมสาธิตการถอดให้ดู อย่างที่ท่านเห็นนะฮะถอดเข้าถอดออกหลายครั้ง เอ่อมันทำข้อดีของการถอดเข้าถอดออกนะครับ มันทำให้เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อซองใหม่นะครับ เนื่องจากถ้าผมต้องการ ใช้ไฟฉาย ทั่วๆไปที่มีขายกันตามท้องตลาด แล้วผมต้องการใช้มันพกกับซองในหรือซองพกนอก ผมจำเป็นต้องไปหาซอง ที่มัน เอ่อเป็นแบบซองตรงรุ่นที่สามารถใช้กับไฟฉายรุ่นนั้นๆได้ แต่ถ้าท่านซื้อ Olight ตระกูล Baldr เนี่ย เรื่องปัญหาเหล่านี้จะจบเลยนะครับ เพราะว่าท่านจะสามารถใช้ซองเดิมได้โดยได้โดยง่ายเลย อย่างที่บอกครับ เมื่อเราต้องการใช้ซองเดิมนะครับ เราก็แค่ถอดไฟฉายออกนะฮะถอดไฟฉายจากตัวปืนแล้วนำปืนเนี่ย เสียบเข้าไปในซองนะฮะท่านก็จะสามารถใช้งานปืนได้ตามปกติ อันนี้เดี๋ยวทำให้ดูอีกครั้งนะครับ ปืนผมได้ทำการเคลียร์ไว้แล้วล่ะนะฮะแต่เคลียร์ให้ดูอีกครั้งไม่มีแม็กเสียบไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ โอเคครับ อ่า ก็ซองนอกก็เช่นกันนะครับ เมื่อท่านต้องการ เเลิกใช้งานไฟฉายนะครับ ต้องการเก็บปืนเข้าซองท่านก็สามารถเสียบเข้าไปเลยนะฮะ เมื่อท่านออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับ หรือว่าท่านกลับมาบ้านแล้วจะเตรียมปืนไว้ standby เพื่อป้องกันเหตุนะครับ หรือ home defense นะ ท่านก็สามารถทำได้โดยง่ายคือ ชักปืนออกจากซองนะครับ หยิบไฟฉายขึ้นมานะครับ แล้วก็นำไปประกอบเข้ากับ ปืนในตำแหน่งที่ท่าน ตั้งไว้นะครับ ตั้งค่าไว้นะครับผลักเจ้าไฟฉายเข้ามาในใน ตำแหน่งที่เหมาะสมแล้วก็กดล็อกนะครับ ท่านก็สามารถใช้งานได้โดยง่ายเลยนะฮะอันนี้ โอเคเนี่ยสามารถใช้งานได้โดยง่ายเลย อ่า ก็ฟังก์ชันเขาก็เข้าใจง่ายนะครับ อย่างที่ผมบอกไปในตอนรีวิวบนสนามแล้วว่า วิธีการเปลี่ยนโหมดก็แค่ผลักเลือกตรงนี้ครับว่าจะเอาไฟฉายอย่างเดียว หรือเลเซอร์อย่างเดียว หรือให้เปิดพร้อมกันทั้งไฟฉายและเลเซอร์เลยนะครับ เราสามารถเลือกได้ เวลาที่ต้องการจะเปิดจะปิดนะครับ ท่านก็ต้องมากดที่ปุ่มนี้ด้านข้างนี้ จะกดลงฝั่งซ้าย เพื่อเปิดนะครับ หรือจะกดฝั่งขวาเพื่อเปิดก็ได้นะครับ กดหนึ่งครั้งเพื่อเปิด กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อปิดได้ทั้ง ซ้ายและขวานะครับหนึ่งครั้งเพื่อเปิดหนึ่งครั้งเพื่อปิด ถ้าต้องการเปิดชั่วคราว ท่านก็ อ่าเดี๋ยวผมเปิดไฟฉายให้ดูดีกว่านะครับ ถ้าต้องการเปิดชั่วคราว ท่านก็กด ตัว สวิตช์ค้างไว้นะครับ เมื่อท่านปล่อยมือไฟฉายก็จะดับ อ่า กดค้างไว้เมื่อปล่อยไฟฉายก็จะดับ อันนี้แต่ถ้าท่านต้องการเปิดอย่างต่อเนื่องท่านก็กดหนึ่งครั้ง นะครับ กดอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการปิดง่ายๆครับ เป็นไฟฉายที่มีฟังก์ชันการใช้งานที่โคตรง่ายเลย ผมชอบนะฮะผมชอบสำหรับผู้ที่สนใจไฟฉายเลเซอร์เขียว Olight รุ่น baldr S ซึ่งผมได้รีวิวกันแล้วในคลิปนะครับ ตอนนี้ทาง Olight ได้จัดโปรโมชั่นประจำเดือนมีนาคม โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกห้า เวลา สองทุ่ม ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม หกห้า เวลา สิบโมงเช้านะครับ ตอนนี้นะครับ Olight รุ่น baldr S นะครับ ที่ผมได้รีวิวนะครับ มีราคาอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ ในช่วงโปรโมชั่นนะครับ ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ มีนาจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ก็จะมีโปรโมชั่นลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ ก็จะเหลือเพียง สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ และก็ ไฟฉายรุ่นอื่นนะครับ ก็จะมีส่วนลดตามที่เห็นเนี่ยฮะ ก็สามารถเข้าไปเลือกซื้อเลือกชมกันได้นะครับ โดยที่ท่านสามารถกดลิงก์ใต้คลิปผมจะปักหมุดให้นะครับ อ่าก็จะเป็นเว็บที่เข้าไปสั่งซื้อกับ Olight ได้โดยตรงเลย แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด BeeGunBomb นะครับ เพื่อรับส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ วันนี้ขอจบเพียงนี้ คลิปหน้าเจอกันใหม่ BeeGunBomb สวัสดีครับ บาย